ค่ะพี่อี๊ดไลฟ์สไตล์ค่ะ วันนี้นะคะพามาทำ ซุปดอกผักติ้วนะคะ ช่วงนี้ฤดูแล้งนะคะฤดูร้อนนะคะที่ภาคอีสานของเรานะคะ ก็จะมีต้นผักติ้วนะคะ ที่กำลังออกดอกมันก็จะออกดอกแล้วก็ออกยอดนะคะ ก็จะแตกยอดเต็มเต็มต้นเลยเดียวนะคะ แล้วก็มีดอกนะคะ เกิดขึ้นมากมายนะคะ อาหารพื้นบ้านอีสานของเรานะ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนะคะทำซุปดอกผักติ้วกันนะคะ ก็ใส่ดอกใส่ใบด้วยนะคะ แล้วก็ น่ารับประทานเลยทีเดียวนะคะทำใส่ ปลาทูนะคะ ใส่ปลาทูนะต้มสลัดดอกผักติ้วก่อนแล้วก็นำมาสับนะคะ แล้วก็คั่วพริกนะหอมกระเทียมนะคะคั่วลงไปแล้วเราก็มาตำนะคะ ใส่กันนะแกะปลาทูลงไปนะคะ แล้วก็ตำนะคะ ให้ละเอียดใส่ปลาร้านิดนึง ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยใส่ผงนัวนะคะ แล้วก็ชิมนะคะ รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนึงนะคะ แต่ว่ารสชาติก็ไม่ได้เปรี้ยวมากแต่อร่อยนะคะ เราใส่ปลาทูนี้ก็จะทำให้รสชาติดียิ่งขึ้นนะคะ ลองทำดูนะคะ น่าทานมากเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากพี่อีทด้วยนะคะ พี่อีทไลฟ์สไตล์ค่ะ ขอบคุณค่ะ